คำเดียวเลยนะไอ้นาย
ว่าไงจ๊ะ
ตัด คำเดียวจริงๆ
เพราะว่าเรามีสมบัติ
มึงยังจำกูได้ไหม
กูจำได้แต่กูไม่อยากจะจำเว้ย
มึงยังจำพี่มึงได้ไหม
ฮะ นี่สงสัยแม่คงไปบอกอะไรมึงใช่ไหมเนี่ยฮะ แม่คงไปบอกอะไรมึงใช่ไหมมึงถึงถอหน้ามาหากูอย่างเงี้ยฮะ
มึงมีน้องชั่วไอ้น้อง มึงรู้ไหม ว่าแม่เสียใจมากแค่ไหน ที่มึงทำร้ายจิตใจแม่แบบนั้น
ตอนนี้นะ ไอ้เน่ กูกับมึงอ่ะ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องกันตั้งแต่วันนั้นแล้ว และที่สำคัญ ที่กูพูดกับแม่ไป กูพูดออกไปจากใจกู ตอนนี้ มึงไม่ใช่พี่กู มิหนำซ้ำมึงยังไล่ปล้ำพระคู่มั่นกูมา เรื่องนี้รู้ถึงหูเจ้า มึงตาย
กูไม่กลัวตายหรอก ไอ้น้อง สมองมึงไปไหน มึงทำตัวแบบนี้เท่ากับมึงเนรคุณ แม่รักมึงมากแค่ไหน แม่ตื่นแต่เช้า ทำกับข้าวกับปลามาให้มึง พี่ห้ามแกยังไม่ฟัง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะความรักไง เพราะแม่รักมึงมากมึงก็รู้อยู่แก่ใจมึง
หุบปากไปเลย แล้ววันนั้นล่ะวันนั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นไม่ใช่เป็นเพราะมึงเหรอฮะ มึงทำให้หน้ากูแตก ไอ้เงินแค่200มึงให้กูซื้อเหล้าไม่ได้ มึงหยุดพูดไปเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเว้ยเนี่ย มึงกลับบ้านไปเถอะกูยังเห็นว่ามึงเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกูอยู่ ไม่งั้นกูฟ้องเจ้าแน่มึงกลับไป
กูไม่กลับ ต่อเมื่อกู จะพามึงกลับไปหาแม่ด้วย กลับบ้านกับพี่
กูไม่กลับกูสั่งให้มึงกลับไปมึงจะกลับหรือไม่กลับ
กลับบ้านไปกับพี่เดี๋ยวนี้ไอ้น้อง
กูถามว่ามึงจะกลับหรือไม่กลับ
พี่บอกให้มึงกลับกับพี่
โอ้มึงไม่กลับ
กระบือ
เฮ้ย ไอ้เน่เฮ้ย
ตีหน้าเจ้าเสน่ห์
ไอ้เน่
จนล้มลงไป ด้วยความโมโหของเจ้าสนอง
ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วย
กลับไปอยู่กับแม่ และไม่ต้องมาหากูอีกไป
กลับไปอยู่กับแม่ไม่ต้องมาหากูตัดพี่ตัดน้องกันเจ้าสนองผู้ส่งท้ายก่อน
ไอ้ชาติชั่ว ทำไมมึงทำแบบนี้วะไอ้เน่ ไอ้เน่ใครก็ได้ ใครอยู่แถวนี้ช่วยหน่อย
เจ้าเสน่ห์
ช่วยด้วยครับ
หลวง